สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดต ต้นบอนที่ผมเก็บมานะครับผมที่ผมเก็บมาเลี้ยงไว้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ก้านด่างนะครับก้านด่างใบด่างนะครับแต่ว่าด่างแบบ ขนนกนะครับผม ตอนนี้ก็ที่มันขึ้นมาใหม่ก็ด่างครับผมนี่ครับ นี่ครับขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ ใบนี้ขึ้นใหม่นะครับนี่ครับ ด่างครับผม ส่วนไอ้ใบนี้มันเหี่ยวไปแล้วนะครับผม อีก2ใบมันก็ด่างนะครับอีก2ใบที่ผมตัด ทิ้งไปนะครับ ส่วนต้นอื่นก็ยังนะครับยังไม่ขึ้นนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มขึ้นนะครับขึ้นมา โผล่มานิดหน่อยนะครับผม ส่วนต้นอื่นๆก็ ยังนะครับต้นนี้ก็กำลังขึ้นนะครับต้นนี้ก็กำลังขึ้นนะครับผม ต้นเล็กๆนี่ก็กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ก็ด่างลายขนนกเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ ส่วนต้นใหญ่นี่ก็ นี่ครับมันจะมีด่างแบบนี้ครับผมนี่ นี่ก็คือใบที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับผมจะออกด่างแบบทองๆหน่อยๆนะครับผม แล้วก็ต้นนี้ครับต้นนี้ก็คือวอนดำนะครับผมวอนก้านดำนะครับ แตกยอดขึ้นมาใหม่ก็นี่ครับด่างชัดเจนครับ แต่มันยังไม่กางออกมานะครับผมยังเป็นหลอดอยู่นะครับผมนี่ครับ ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนี่ครับ นี่ยังไม่ได้ใส่กระถางนะครับผม ใส่เป็นถุงดำปลูกต้นไม้อยู่นะครับ นี่ครับ ด่างแบบนี้ครับผม ส่วนต้นนี้ก็กำลังขึ้นนะครับผมไอ้ หลอดนี้ก็กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนใบอีกใบหนึ่งก็ที่มันด่างก็ นี่ครับ ก็เริ่มจะเหี่ยวแห้งไปนะครับผมตรงก้านเหี่ยวแล้วนะครับนี่ครับ ตรงก้านเหี่ยวแล้วครับ ส่วนใบก็จะด่างประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ ครับรอยด่างจะด่างตรงนี้นะครับผมนี่ครับบริเวณนี้ครับ ใบใหญ่ครับนี่ใบใหญ่ ส่วน ต้นที่มีครึ่งใบนะครับนี่ครับผม ต้นนี้ก็ สวยงามนะครับ มีใบเดียวอยู่นะครับ ใบใหม่ยังไม่แตกหน่อขึ้นมานะครับผม หลอดใหม่ยังไม่ขึ้นมานะครับ นี่ครับผมหลอดใหม่ยังไม่ขึ้นครับผม ยังมีใบเดียวอยู่นะครับ ส่วนไอ้ นี่ครับผมส่วนต้นที่ว่าแปลกๆนี้ผมก็เก็บมานะครับตอนนี้เหี่ยวแห้งไปแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับผมนี่ ที่มันเป็นใบยาวๆนะครับนี่ครับใบยาวนี่ครับนี่ ยาวอย่างนี้เลยนะครับ อีก2ใบผมตัดทิ้งนะครับผมเพราะมันเหี่ยวนะครับนี่ครับ อีก2ใบผมตัดทิ้งครับนี่ อีกใบหนึ่งก็นี่ครับอีกใบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับอีกใบหนึ่ง ใบแปลกนะครับ ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม นี่ครับ ส่วนต้นเล็กๆก็ผมก็ ปลูกไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ครับในกะลามะพร้าวนี่นะครับ ที่มันด่างอยู่นิดๆนะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะด่างนะครับแต่ใบมันพับเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็รอยด่างก็อาจจะจาง ในกล้องเห็นไม่ชัดนะครับแต่ถ้าดูของจริงแล้วชัดครับ ตรงนี้นะครับด่างตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็กำลังจะแตก ขึ้นมาใหม่นะครับอีกหนึ่งใบนะครับขึ้นใหม่นะครับ กำลังจะกางออกนะครับด่างไม่ด่างนี้ก็รอดูครับ ส่วนมะพร้าวที่ผมเก็บมาก็นี่นะครับผมยังแช่น้ำไว้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะครับผมที่กำลัง แตกยอดขึ้นมานะครับ ก็แช่น้ำไว้อยู่นะครับผม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ต้นกวักพวงเงินนะครับผมนี่ครับที่ผมปลูกไว้นะครับผมกวักพวงเงินนะครับ ใบนี้สวยงามครับผม เป็นต้นบ้านนะครับ เมตตามหานิยมนะครับผมเป็นสิริมงคลนะครับ โชคลาภนะครับ ผมปลูกไว้หลายต้นนะครับผม1 2 3 4 5มีอยู่5ต้นนะครับ ส่วนข้างนอกก็มีนะครับข้างนอกก็มี เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับผม อันนี้ที่อยู่ข้างนอกนะครับเมื่อกี้เอาไปไว้ในบ้านนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างนอกแล้ว นอกนี้มันจะมีกบอยู่นะครับผม กบที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นะครับนี่ครับ มันชอบเข้าในกระถางนะครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยอยากจะไว้ข้างนอกนะครับมันโดดเข้าไปแล้วมันไปเหยียบไป ทับแล้วก็ยอดมันหักอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ผมก็มาไว้ตรงนี้นะครับต้นนี้ก็ด่างนะครับเนี่ย ด่างขนนกนะครับผมนี่ ก็กำลังจะแตกขึ้นมาใหม่นะครับ ครับผม โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมอัปเดตให้ดูเฉยๆนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ